สวัสดีชาวพลพรรคปีศาจทุกท่าน วันนี้เราจะมาสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไทม์ไลน์การปลดรูเบน อโมริม และค่าชดเชยหากปลดอโมริม และข่าวดี สรุปรายได้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่บอกว่ารายได้มากกว่าทุกสโมสร ทั้งหมดนี้นะคะติดตามได้ในพลพรรคปีศาจ ถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกด 1 Subscribe นะคะ 1 ไลค์ให้กับทีมงานด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลย รูเบน อโมริมนะคะ อาจเหลือเกมกับแมนยูไนเต็ดอีกเพียง 5 เกมเท่านั้น นักข่าวจากสตีเวน เรลสตัน จากแมนยูไนเต็ดอีฟนิ่งนิวนะคะ รายงานเป็นสื่อท้องถิ่น อีนีออสนะคะแสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาเปิดรับแนวคิดเรื่องการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการในช่วงต้นฤดูกาล และอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับรูเบน อโมริม แหล่งข่าวยืนยันอีกครั้งว่ารูเบน อโมริมยังคงได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดผู้บริหารระดับสูง ถึงแม้จะพ่ายแพ้อย่างยับเยินให้กับแมนซิตี้ แต่เห็นได้ชัดว่ารูเบน อโมริมต้องการผลการแข่งขันอย่างมาก หลังจากผ่านการแข่งขันพรีเมียร์ลีกไปได้ 4 นัด ดูเหมือนไร้สาระที่การพูดคุยเกี่ยวกับอนาคตของรูเบน อโมริม จะต้องเริ่มขึ้นอีกครั้ง แต่ผลลัพธ์กลับเป็นตัวกำหนดเรื่องราว และแมนยูไนเต็ดมีเพียง 4 เกมเท่านั้นหรือ 5 เกม ที่จะชี้ชะตาของรูเบน อโมริม 5 เกมต่อไปนี้นะคะจะเป็นนัดชี้ชะตารูเบน อโมริม วันที่ 20 กันยายน แมนยูเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี วันที่ 27 กันยายน แมนยูไนเต็ดจะออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด วันที่ 4 ตุลาคม แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์ และวันที่ 19 ตุลาคม ศึกแดงเดือดที่แมนยูไนเต็ดจะต้องไปเยือนถิ่นแอนฟิลด์ มาฟังความคิดเห็นของแกรี่ เนวิล กล่าวนะคะ ขณะบันทึกพอดแคสต์ของเขา หลังการแข่งขันจากอาคารเอติฮัด เราเคยเห็นแบบนี้มาก่อนแล้ว เคยเห็นฟิล์มนี้มาแล้ว และรอยคีนบ่นพึมพำในสตูดิโอของสกายสปอร์ต บ้าไปแล้วที่เราดูการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆจากการถ่ายทอดสด 20 นาที มากี่ครั้งแล้วตั้งแต่ปี 2013 ปลดผู้จัดการทีม จ้างโค้ชคนใหม่ และนำพายุคใหม่ที่น่าตื่นเต้นเข้าสู่ตลาดซื้อขายนักเตะ นั่นคือธรรมชาติของฟุตบอล แต่ยูไนเต็ดกลับกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความล้มเหลว เมื่อสโมสรสร้างขึ้นมาจากความสำเร็จ อโมริมต้องการออกสตาร์ทอย่างรวดเร็วหลังจากต้องคุมทีมในโอลด์แทรฟฟอร์ด ด้วยฤดูกาลที่แย่ที่สุดในรอบ 51 ปี แต่แมนยูไนเต็ดกลับออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกได้แย่ที่สุดในรอบ 33 ปี ซึ่งสถานการณ์นี้คุ้นเคยอย่างน่าหดหู่ และคุณเพียงแค่ต้องมองย้อนกลับไปในฤดูกาลที่แล้ว คุณจะเห็นผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดคนหนึ่งที่จำเป็นต้องเริ่มต้นฤดูกาลได้ดีแต่ทำไม่ได้และถูกไล่ออก ถือเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่ยังคงรักษาเอริกเทนฮากไว้ในณขณะนั้น จากการคว้าแชมป์เอฟเอคัพ เทนฮากสามารถผ่านช่วงพักเบรกทีมชาติในเดือนกันยายนและตุลาคมได้สำเร็จ แมนยูไนเต็ดคว้าชัยชนะเหนือเบรนท์ฟอร์ด เอริกเทนฮาก ผู้จัดการทีมชาวดัตช์รายนี้ก็ถูกไล่ออกจากสนามหลังจากพ่ายแพ้ต่อเวสต์แฮมเมื่อวันที่ 27 ตุลาคม เทนฮากนะคะถูกปลดออกจากตำแหน่งในวันรุ่งขึ้นหลังจากพ่ายแพ้ให้กับเวสต์แฮม ช่วงเวลานั้นแต่ยูไนเต็ดกลับไม่ได้รับการเสริมทัพเมื่ออาโมริมได้รับการแต่งตั้งในเดือนพฤศจิกายน และช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนตุลาคม เปรียบเสมือนการปลดผู้จัดการทีมออกจากตำแหน่ง ประวัติศาสตร์บอกคุณว่าอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าจะเป็นช่วงเวลาสำคัญสำหรับรูเบน อโมริม ก็คือเหมือนจากที่จะเปรียบเทียบรอบที่แล้วคล้ายๆกับข่าวของเอริกเทนฮาก ก็คือหลังช่วงพักเบรกทีมชาติของปีที่แล้ว บอร์ดผู้บริหารยังคงให้ความไว้วางใจเอริกเทนฮากณขณะนั้น แต่พอหลังจากกลับมาจากพักเบรกทีมชาติ เพียงนัดเดียวที่แพ้กับเวสต์แฮม เอริกเทนฮากก็ถูกบอร์ดผู้บริหารปลดทันที และนั่นก็คือเป็นการให้รูเบน อโมริมมารับช่วงสานต่อ ในช่วงกึ่งกลางระหว่างฤดูกาล ชี้ชะตาของรูเบน อโมริมในเกมที่จะไปเยือนเชลซี แมนยูไนเต็ดอาจจะเอาชนะเชลซีได้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ และยังสามารถเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด ซันเดอร์แลนด์ได้ก่อนช่วงพักเดือนตุลาคม แต่อโมริมยังไม่สามารถคว้าชัยชนะในลีกติดต่อกันได้ตลอดช่วงเวลาที่เข้ารับตำแหน่งเลย ฐานแฟนคลับแตกต่างกัน เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นกับเทนฮาก แม้ว่าสถานการณ์กับอโมริมจะไม่ร้ายแรงเท่าในช่วงสุดสัปดาห์สุดท้ายของการครองราชย์ของเอริกเทนฮากก็ตาม ในเกมที่จะไปเยือนลิเวอร์พูลจะไปเยือนแอนฟิลด์ทันทีหลังพักเบรกทีมชาติ ดูน่าหวั่นเกรงอยู่แล้ว ลูกทีมของอาร์เนอร์สล็อตนะคะเป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและอาจจะได้กลิ่นเลือดเมื่อยูไนเต็ดมาถึงในเดือนหน้า ถ้าหากว่าภายใน 5 เกมนี้นะคะ หรือไม่อาจเอาเป็น 3 เกมก็ได้ อาจจะรูเบนนะคะ อาจจะไปไม่ถึงแอนฟิลด์ถ้าหากว่า 3 เกมที่เจอเชลซีเบรนท์ฟอร์ดซันเดอร์แลนด์อโมริมยังทำผลงานได้ไม่ดีขึ้น ถ้าเป็นแบบนั้นอโมริมยังไงก็ต้องโดนปลดแน่นอน เพราะต่อให้ตัวนักเตะเล่นไม่ดี คนนั้นเล่นไม่ดี คนนี้เล่นเป็นอย่างนั้น คนนี้เล่นเป็นอย่างนี้ เราก็คงจะมาไล่ขายนักเตะหรือ drop นักเตะได้ทั้งหมด ก็อาจจะเป็นเรื่องยาก ท้ายที่สุดแล้วอโมริมก็ต้องแยกย้ายกันกับแมนยูไนเต็ดในที่สุด รูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดกำลังเผชิญกับช่วงเวลาสำคัญ 3 เกมขณะที่แรงกดดันที่ยังคงเพิ่มพูนขึ้นต่อกุนซือชาวโปรตุเกส แมนยูไนเต็ดออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างน่าผิดหวัง โดยเก็บได้เพียง 4 แต้มจาก 4 นัดแรกในพรีเมียร์ลีก และปัจจุบันรั้งอันดับที่ 14 ของตาราง นับตั้งแต่เข้ามาคุมทีมแมนยูไนเต็ดเมื่อ 10 เดือนที่แล้ว อโมริมสามารถคว้าชัยชนะได้เพียง 8 นัดจาก 31 เกมลีก ซึ่งทำให้เกิดการคาดเดาว่าเขากำลังสูญเสียความไว้วางใจจากผู้เล่นอาวุโสบางคนในห้องแต่งตัว แม้ว่าคณะกรรมการของแมนยูไนเต็ดจะรับรองว่าอโมริมยังคงได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีและเต็มที่ และไม่มีแผนสำหรับการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีม แต่ The Mirror รายงานว่าพวกเขาจะประเมินความคืบหน้าของทีมหลังจาก 3 เกมถัดไป แมนยูไนเต็ดซึ่งพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่แข่งร่วมเมือง 3-0 ในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซีในวันเสาร์นี้ ต่อด้วยเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดและเกมเหย้ากับซันเดอร์แลนด์ทีมน้องใหม่ก่อนพักเบรกทีมชาติ อโมริมต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาล หลังจากสตาร์ทฤดูกาลใหม่ได้ไม่ดี โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากผลงานในฤดูกาลที่แล้ว ที่ยูไนเต็ดจบอันดับที่ 15 ภายใต้การคุมทีมของเขา ซึ่งเป็นตำแหน่งที่แย่ที่สุดในลีกในรอบ 51 ปี เกมแรกพักเบรกทีมชาติแมนยูไนเต็ดจะพบกับแชมป์เก่าและคู่ปรับเก่าตลอดกาลอย่างลิเวอร์พูล หากฟอร์มการเล่นและผลงานยังไม่ดีขึ้นต่อการเดินทางไปเยือนแอนฟิลด์ ผู้บริหารสโมสรอาจรู้สึกว่าจำเป็นต้องพิจารณาการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมเป็นจริงเป็นจังสักที แม้ว่าในใจลึกๆแล้วพวกเขายังคงเชื่อมั่นในตัวอโมริมอยู่ก็ตาม แต่สิ่งที่น่าสังเกตก็คือ ทีมผู้นำฟุตบอลของยูไนเต็ดก็ให้คำรับรองที่คล้ายคลึงกันกับเอริกเทนฮาก ก่อนที่ตำแหน่งของเขาจะสิ้นสุดลงอย่างกระทันหัน หลังจากผ่านไป 9 เกมในลีกเมื่อฤดูกาลก่อน เกมลีกนัดถัดไปของแมนยูไนเต็ดกับซันเดอร์แลนด์ จะเป็นนัดที่ 8 ของฤดูกาลนี้ และอโมริมก็ต้องตระหนักดีว่าตำแหน่งของเขาจะยังคงอยู่ภายใต้การตรวจสอบ เว้นแต่ว่าเขาจะสามารถพาทีมคว้าชัยชนะติดต่อกันได้นั่นเองนะคะ ก็ต้องมาลุ้นเชียร์แบบหนักๆเลย แบบเครียดเลยนะคะว่าเกมที่เหลือก่อนที่จะไปแอนฟิลด์นะคะ อโมริมจะทำผลงานได้ดีขึ้นมาไหม หรือจะวนในลูปเดิม มันไม่ใช่สถิติที่คุณควรจะมีในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขากล่าวถึงฟอร์มการเล่นของทีมหลังจากความพ่ายแพ้ที่เอติฮัดเมื่อวันอาทิตย์ มีหลายสิ่งที่คุณไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา แต่ผมยอมรับมัน คำกล่าวอโมริม แต่ผมจะไม่เปลี่ยนแปลง เมื่อผมต้องการเปลี่ยนแปลงปรัชญาของผม ผมจะเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่คุณก็ต้องเปลี่ยนผู้จัดการคนใหม่ หรืออาจจะเปลี่ยนโค้ชไปประมาณนั้นนะคะ ที่อโมริมกล่าว ถ้าหากว่าอโมริมนะคะ ในเกมที่จะไปเยือนแอนฟิลด์ในวันที่ 19 ตุลาคม เกมที่ก่อนที่จะไปถึง ถ้าหากว่าทำผลงานได้ไม่ดี ยังไงอโมริมนะคะ ก็ต้องโดนปลดแน่นอน ยังไงก็ต้องแยกย้าย เพราะว่าถ้าหากว่าสโมสรดันทุรันนะคะ ในการที่จะให้อโมริมนะคะทำทีมต่อ ไม่รู้ว่าถ้าหากเกมนู้นไปถึงแล้วมันไม่ดีขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นกับแมนยูไนเต็ด มันจะเลวร้ายไปกว่านี้ไหม ยังไงถ้าหากว่าทำผลงานได้ไม่ดี ก็ต้องถึงเวลาที่ต้องแยกย้าย และถ้าหากว่ามีการแยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ ก็คือจะมีในส่วนของค่าชดเชย เงินชดเชยที่จะต้องให้กับรูเบน อโมริม เพราะว่าอโมริมนะคะอยู่ถึงปี 2027 ก็คืออีก 2 ปีที่จะถึงสัญญา แต่ถ้าหากว่าปลดเขาระหว่างกลางคัน สโมสรนะคะ ก็ต้องชดเชยค่าใช้จ่ายให้อโมริม และรายงานจากสำนักข่าว The Mirror นะคะ บอร์ดนะคะก็คือให้โอกาสอโมริมนะคะอีก 3 นัด ก็คือเชลซี เบรนท์ฟอร์ด ซันเดอร์แลนด์ ตามข่าวที่รายงาน ถ้าปลดอโมริมนะคะสโมสรแมนยูไนเต็ดจะจ่ายค่าชดเชยอยู่ที่ 12 ล้าน และคาดว่า 5 ตัวเต็งโค้ชใหม่ ที่จะมาแทนอโมริมนะคะจะมีการ์เนอร์ มาโกซินวา อีลาโอลา โปเซติโน เซอร์เซาเกต เท่ากับว่าแมนยูไนเต็ดจะต้องเสียเงินก้อนใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่า ปลดรูเบน อโมริม ก่อนที่จะหมดสัญญาของเขา 12 ล้านปอนด์ก็ประมาณ 519 บาทล้านไทยนะคะ ก็คือเป็นก้อนเงินที่ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว และก็มาข่าวที่ เปิดเผยรายได้ของแมนยูไนเต็ด ซึ่งมากกว่าทุกสโมสร เซอร์จิม แรดคลิฟนะคะเคยบอกว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะหมดเงินสดช่วงปลายปีนั้นถือเป็นการประชาสัมพันธ์มากกว่า ยูไนเต็ดตะลึงถึงคำวิจารณ์จากแฟนๆ เกี่ยวกับการคาดการณ์ลดต้นทุนของพวกเขา พวกเขาจึงต้องการเหตุผลมาสนับสนุน การหมดเงินสดนั้นไม่มีทางเป็นไปได้อย่างแน่นอน การอ้างว่าแมนยูไนเต็ดเสี่ยงที่จะหมดเงินนั้นเป็นเพียงการประชาสัมพันธ์เพื่ออ้างเหตุผลในการลดต้นทุน แต่ในความเป็นจริงแล้วมันไม่เคยเป็นแบบนั้น ก็คือคล้ายๆกับว่าการที่เซอร์จิม แรดคลิฟนะคะเข้ามาบริหาร ที่เราได้เห็นข่าวมาก่อนหน้านั้นก็คือจะเป็นการปลดพนักงานบุคคลที่ ไม่ค่อยจำเป็นต่อสโมสร ลดเงินค่าตั๋ว ลดสวัสดิการของพนักงาน อันนี้ก็คือเป็นการ พูดเหมือนกับเป็นการประชาสัมพันธ์เฉยๆ แต่ว่าการที่บอกว่าเงินหมด นั้นนะคะ เป็นเงินสดหมดนั้นนะคะ อันนี้ไม่เป็นความจริง เพราะว่าแมนยูไนเต็ดถือว่าเป็นสโมสรที่ดังระดับโลกมากๆ มีแฟนบอลทั่วโลก ที่ไม่ว่าจะเป็นการขายผลิตภัณฑ์สินค้า ตั๋วเข้าชมฟุตบอล หรือแม้กระทั่งอะไรต่างๆก็ตาม ถือว่าแมนยูไนเต็ด เป็นการขายทางผลิตภัณฑ์ ขายชื่อแมนยูไนเต็ด และเรามาดูนะคะว่า เงินสดที่รายได้ของแมนยูไนเต็ดนั้นนะคะ มาจากที่ทางไหนบ้าง รายงานผลประกอบการการเงินของแมนยูไนเต็ดประจำฤดูกาล 2024-2025 รายได้จากการถ่ายทอดสด 172.9 ล้านปอนด์ ลดลง 48.9 ล้านปอนด์ รายได้จากการแข่งขัน 160.3 ล้านปอนด์ อันนี้คือเพิ่มขึ้น 23.2 ล้านปอนด์ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน 733.6 ล้านปอนด์ ลดลง 34.9 ล้านปอนด์ ค่าใช้จ่ายสวัสดิการพนักงาน 313.2 ล้านปอนด์ ลดลง 51.5 ล้านปอนด์ รายได้จากการพาณิชย์ 333.3 ล้านปอนด์ อันนี้เพิ่มขึ้นมา 30.4 ล้านปอนด์ แมนยูไนเต็ดประกาศสำคัญพร้อมคำอธิบายเงินเพิ่ม 666 ล้านปอนด์ ข่าวล่าสุดของแมนยูไนเต็ดเมื่อสโมสรประกาศรายได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์หลังจากฤดูกาลที่เลวร้ายในพรีเมียร์ลีกทำให้พวกเขาจบอันดับที่ 15 ในฤดูกาลที่ผ่านมา และแมนยูไนเต็ดได้ประกาศผลประกอบการนี้ซื้อขายไตรมาสที่ 4 สำหรับปีที่สิ้นสุดลงวันที่ 30 มิถุนายน 2025 แมนยูไนเต็ดรายงานรายได้ 164 ล้านปอนด์สำหรับไตรมาสที่ 4 ซึ่งส่งผลให้รายได้ในปี 2568 เป็นสถิติใหม่ที่ 666.5 ล้านปอนด์ ซึ่งรายได้เหล่านี้นะคะเกิดขึ้นในช่วงที่แมนยูไนเต็ดจบอันดับที่ 15 เมื่อฤดูกาลที่แล้วในพรีเมียร์ลีก ซึ่งถือเป็นผลงานที่ย่ำแย่ที่สุดของพวกเขาเลยนะคะ ในการแข่งขันนับตั้งแต่ก่อตั้งในปี 1992 เนื่องจากต้องการแข่งขันในยูโรปาลีก ซึ่งพวกเขานะคะพ่ายแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในรอบชิงชนะเลิศ รายได้จากการถ่ายทอดสดของแมนยูไนเต็ดจึงลดลง 50 ล้านปอนด์ เหลือ 173 ล้านปอนด์ เนื่องจากพวกเขามีส่วนในแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลก่อนหน้านั้นนะคะ ก็คือรายได้ก่อนหน้านั้นเอามาทบทุนกับยอดนี้นะคะแมนยูไนเต็ดคาดว่ารายได้จากการขายปลีกและสินค้านะคะดีขึ้นและรายได้จากการถ่ายทอดสดเพิ่มขึ้นเล็กน้อย เนื่องจากรายได้จากการถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกจะเพิ่มขึ้น ก็เลยเอามาชดเชยกับการที่สโมสรนะคะไม่ได้ไปเข้าร่วมแข่งขันยูฟ่าในฤดูกาลนี้นั่นเอง ก็คือเหมือนกับว่าเอาเงินที่ถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกตรงนี้นะคะมันเพิ่มขึ้นก็เอามาชดเชยรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราไม่ได้เข้าร่วมในฤดูกาลนี้ และสโมสรนะคะยังกล่าวเสริมอีกว่ายังคงมุ่งมั่นและปฏิบัติตามกฎเกณฑ์กำไรความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกและกฎเกณฑ์การเล่นทางการเงินที่ยุติธรรมของยูฟ่าในขณะที่เรากำลังเริ่มต้นฤดูกาล 2025 ถึง 2026 เราก็ทำงานอย่างหนักเพื่อปรับปรุงสโมสรในทุกๆด้าน อันนี้คือโอมาเบราดา CEO กล่าวนะคะ มาฟังบางช่วงบางตอนของโอมาเบราดานะคะ CEO ของยูไนเต็ด เรากำลังทำงานอย่างหนักเพื่อพัฒนาสโมสรในทุกๆด้านในสนาม เรามีความยินดีกับการเพิ่มผู้เล่นใหม่ให้กับทีมชุดใหญ่ทั้งชายและหญิงของเราในช่วงซัมเมอร์นี้ เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตระยะยาว นอกสนามเรากำลังก้าวผ่านช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและภาวะผู้นำ ด้วยองค์กรที่ปรับปรุงใหม่และมีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมบรรลุเป้าหมายด้านกีฬาด้านค้าของเรา เมื่อเราเริ่มรู้สึกถึงประโยชน์ของโครงการลดต้นทุนของเรา ก็มีศักยภาพอย่างมากที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพทางการเงิน ซึ่งจะช่วยสนับสนุนสิ่งที่เราให้ความสำคัญสูงสุด นั่นคือความสำเร็จในสนาม อันนี้ก็คือจะเป็น โอมาเมราดานะคะคำกล่าวของเขาหลังจากที่สโมสรนะคะประกาศรายได้ อย่างไรก็ตามนะคะ การที่ แมนยูไนเต็ด แม้ผลงานในสนามจะดูย่ำแย่ แต่ชื่อเสียง ที่เคยมีมาในอดีต ทำให้รายได้ตรงนี้นะคะเพิ่มพูนขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจากการถ่ายทอดสด ด้วยที่เป็นทีมดังนะคะ ก็คือจะมี แฟนคลับ แฟนผี แฟนฟุตบอลนะคะ ทั่วโลกให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เสื้ออะไรต่างๆ ก็ตามที่เป็นของสโมสร ซึ่งเป็นสโมสรที่ใหญ่และดังมากๆ ไม่มีใครไม่รู้จักแมนยูไนเต็ด ถึงอย่างไรก็ตาม ถ้าหากว่าอโมริมทำผลงานได้ไม่ดี เราก็จะต้องเสียเงินชดเชยให้กับอโมริมอยู่ที่ 12 ล้านปอนด์ ก็ประมาณ 519 ล้านบาทไทย ก็มาติดตามดูกันนะคะว่า ท้ายที่สุดแล้ว รูเบน อโมริมใน 3-5 เกมหรือ 3 เกมที่จะถึงนี้ เขาจะทำผลงาน ให้กับทีมได้ดีขึ้นไหม ยังไงก็ เอาใกล้ๆเลยก็คือ เกมที่ ยูไนเต็ด จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเชลซี ก็ต้องมารอลุ้นมาเชียร์ ทีมที่เรารักกันต่อไป ภาวนาว่า จะไม่ จัดทีมผิดฝาผิดฝั่งผิดตัวนะคะสำหรับอโมริม อยากให้จัดทีม ตามตำแหน่ง อยากให้บรูโน่นะคะขึ้นมาเล่นเป็นแดนกลาง ตรงกลางที่สร้างสรรค์เกม จ่ายบอลสวยๆ สร้างสรรค์ผลงาน มากกว่าเขาไปยืนต่ำ เขาอยู่ไกลประตูมากเกินไป ทำให้ประสิทธิภาพของบรูโน่นะคะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลย ยังไงก็เอาใจช่วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากคนละ 1 ไลค์ 1 คอมเมนต์ 1 Subscribe ถ้าหากว่าแมนยูไนเต็ด แฟนบอลยูไนเต็ด มีคอมเมนต์หรือมีความคิดเห็นอย่างไร ก็พิมพ์เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันแบบสุภาพ ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ